สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านนะฮะ ครอบครัวลูกแปดได้เฮือนหลังบักใหญ่ แต่ว่าขึ้นไปแล้วว่าซั่น ขึ้นไปก็นอน นอนแล้วก็แป้นกาดไว้ คันแม่นมันนอนดุดนะ คันแม่นบ่คาแป้นนะ สิสอดตารางลูกนะ ขึ้นเฮือนหว่างมื้อ 9 ค่ำ มื้อ 9 ค่ำมันถืกวันหยังบ่ ไล่ย้อนหลังพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่เท่าใดนะ 10 มื้อนี้วันที่ 10 พฤษภา แฮม 6 ค่ำ เดือน 6 แต่ว่าเขาขึ้นเฮือนนะ ขึ้น 9 ค่ำเดือน 6 ต้องไปย้อนเบิ่งในปฏิทิน หนูเอื้อย หนูเอื้อยมาพี้ มาไกลเนาะ
แม่น
ซุมเฮานี่ ซุมเฮานี่มาไกลอีหลี
มาไกลอีหลี ประมาณจักกิโลวะ <laughs> หลายกิโลอยู่เด้ สวัสดีครับพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาไกล ไปกลับกะ
100 กว่ากิโล
300 กว่า
มานี่เท่าไหร่วะ 70-80 กิโลแม่นติ
บ่แม่น บ่แม่น 300 กว่า มานี่ 80 90 พู้นแหละ 100 กว่าเนาะ
100 กว่ากิโล ประมาณ 170-80 กิโลพู้นแหละ ไปกลับ
ปวดขาแบบนั่งมาก็กระเพาะขึ้น เออ เออ เฮานะมาไกล แล้วก็ครอบครัวลูกแปดก็มาไกล
มาไกลอีหลีพู้นพี่น้อง
โอ้ อ่านหนังสือสนั่น
ตะลุยเวียดนาม สิปิดเทอมแล้วพี่น้องเอ้ย ปิดจบแค่นี้แล้ว
มาพี้ มาพี้
คนละหัว คนละหัวเลย หนังสือกัน
พุ้นเฮือนครัวอยู่พุ้น ซาน ล้างถ้วยล้างจานน่ะ ล้างไว้หั่น
เป็นฮ้านนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มีปีกไม้เนาะ เดี๋ยวค้อนไม้อันนั้นไปไว้ในกล่องมันดิ พอได้ล้างถ้วยล้างจาน
เอ๊ะ แล้วก็ให้เราตัดก็ได้ละ ไม้นอนนี่ ของเรามีมือ ตัดเอาปีกไว้
ผ่าเอาแล้วก็ มันผัดสิไหลเข้ามาเฮือนนะบัดนี้น้ำนะ เงียบก่อน เงียบก่อนลูก
เงียบก่อนลูกหล่ะ
มันสิไหลเข้ามาใส่เฮือนน้ำนี่ กล้วยคล้องไว้พุ้นเด้อ กวายคลองมันไหลออกทางพู้น
ในเฮือนนี่ก็กวายคลองออกในเฮือนนี่
ขึ้นเฮือนแบบบ่ได้แอ้ม
ครั้งแรกที่จะได้เห็นเนาะ
ครั้งแรกที่จะเห็น แล้วสิเฮ็ดแนวใดต่อบัดนี้นะ พี้มานั่งพี้
มาพู้น อุ้มลูกอุ้มหลานแล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้แฮปปี้มานั่งพี้ละ มาไวๆ
แดดคนมืดแท้คุณอา บ่
มาละ
มาไว
แสงก็จะ มันบ่มีตัวล็อกเนาะ
มา พี่มานั่งพี้
แฮปปี้ เอาสิเมือนำลุง
แล้วสิเฮ็ดแนวใดต่อ สิเซาะไม้บ่
โดย เซาะแป้นปู
นี่คือไม้สากเนาะ
บ่มี ไม้หยังเจ้าว่า
ไม้ละโมงเฮากินหมากเด้
ไม้ลิโมง
โดยไม้ละโมงใบส้มๆ
อันนี้
นี่จ้ะ
อันนี้
แม่นละ
แม่นเบิดนี่บ่
โดย
ต้นใหญ่ขนาดนี้บ่ ไม้ละโมง
เบิ่งเฟืองมันจะเกิด
ไม้ลิโมง
ไม้อันลิโมง หมากส้มๆ นะคุณอาว
แถวดง
ที่เฮาใส่อันนั้นนะ
ส่ำนี้เด้
เฮากินหมากมันนะ
เฮากินหมากมันได้
เฮาใบมันมาต้มใส่ดอกกระเจียวนะ
โดย
แล้วสิเซาะอันแป้นปูนี่ปูซะก่อนบ่
โดย
เงินก็บ่เหลือจักตี้แล้วแม่นบ่
โดย
แต่ค่าไฟพี่น้อง ค่าไฟว่า 13,000 ว่าซั่น
โดย
ยังดีแต่ 13,000 คันบ่กว่าหั้นพู้น แท้ๆ บักไกล เสาปู้น
เท่าใด
แนมเบิ่งคือไกล มันแบบไกลเพื่อสิมา เอาหลักตัวนี้ไปตั้ง
บ่ได้มาแต่ไหน
มีสายไฟมา โอ้ย
ดึงมาจากแฮงสูง
ไกลเติบเด้ 2 หลักยาว
ไกลเติบ
แม่น ถ้าแม่นว่าตัวนี้เป็นผ้าดิน
แม่น เป็นผ้าดินเขาเจ้ามา
เสานี่
เข้าผ้าใบ
ไฟแล้วก็สังกะสีเจ้า มันมาชุดหลัง แล้วก็สปีดซอยไม้เครื่องนึง สปีดไฟฟ้า
ซื้อเครื่องซอยไม้
โดย
แล้วไปปูแล้ว แล้วสิเฮ็ดแนวใดบัดนี้นะ
ปูแล้วคิดว่า
แอ้มนี่สิเฮ็ดแนวใด
โดย คิดว่าสานผ้าแถบแล้วใส่ หาเก็บใบตอง
ป๊าด สิลงไฮ่ลงนาเลย
โดย จะได้
สิลงไฮ่ลงนาแล้วจักเวียกหยังเวียกยาเนาะบัดนี้เนาะ
โดย
อีหลีได๋ มันก็ยากเข้ากันอีกแหละ ลูกก็ยังน้อย เมียก็คานลูกน้อย
แม่น
คันเมียว่างยังไคได้พอได้ซ่อยกัน คันว่าสานว่าหยังก็ได้ สิได้จ้างอีกบ่อันนี้นะ มาปูนี่
โดย คิดว่าปูเองเจ้า
ได้จ้างอันซ่างนั่น อันติดหนี้ค่าซ่างบ่เดี๋ยวนี้นะ
บ่ ติดแต่ค่าซอยไม้เจ้า
ค่าซอยไม้หลายปานใด
ซอยแผ่นปูนอยู่ประมาณ น้องไล่ให้เพิ่นแผ่น 60 บาทเด้ ผู้ช่วย คนเดียว
หลายปานใดซะ
ประมาณ 70-80 แผ่นนี่แหละ
แผ่น 60 บาท
บ่ทันได้นับอยู่เด้ ซอยบ่ทันแล้ว ยังอยู่พุ้นสองตับ อยู่ในบ้านอยู่เฮือน
คิดไล่นะ คิดไล่เป็นอัน เป็นแผ่นซะบ่
โดย แต่ว่าเฮ็ดกันสองคนเด้ มีแต่ไปตีตับอยู่ดง แล้วก็ย่อใส่รถใส่น้อง แล้วก็แก่มาซอยอยู่บ้าน
เอาไม้อะล่างคือบากมัน มันเป็นหยัง งามเฮือนบ่
โดย มันอยู่สูงเด้ หนึ่ง
เออ บันไดนี่เด้ ต้องเฮ็ดแนวใด สิเฮ็ดเอาตัวนี้ไปก่อนบ่
บันไดก็ได้
โดย
เฮ็ดพอได้ขึ้นก่อนแล้วเพิ่นเฮ็ด
เฮ็ดพอได้ขึ้นก่อนจั่งเฮ็ดนำหลัง
โดย
ยังหลายปีอยู่ ค่อยเฮ็ดไป
เจาะพื้นบ่
<coughs>
บันไดนี่สิเจาะขึ้นในพื้นบ่
บ่
คือแล้วเจาะพื้น
เอ้า มันสิเป็นหยัง
ต้องขึ้นค่ะ โอ้ย ดินก็กว้างอยู่ ดินห้อมแล้วก็เจาะพื้นขึ้น บ่ได้จำเป็น เขาบ่ได้อยากเจาะได้ มันขี้ร้าย
ก็ยังขาดอยู่หลายอย่าง บันได แอ้ม ปูนี่พอแล้วแม่นบ่ แป้นนี่
โดย
ตัวเนาะ
เยอะอยู่นะ
ใกล้จะเป็นดินตัวเอง
บ่ ใครแต่แป้นแผ่นใหญ่
แม่น
แผ่นน้อยคือทางเฮาเนี่ย
และอันสีสานอันไม้อันมาแอ้มเอาบ่
โดย บ่มีงบ บ่มีเงินเลยเจ้า
ถ้ามีเงินน่ะเด้ซะ ถ้ามีเงินแล้วสิเฮ็ดแนวใด
บ่มีเงินคิดว่าจะไปซอยแป้นแอ้ม
ซอยเอง
โดย
เลื่อยเองซอยเอง แค่ออกแต่ค่าน้ำมัน
โดย
แล้วก็หาคนมาแอ้มซอย
โดย
คนมาแอ้มซอยก็จ้างเขาหั้นแหละเนาะ เล็กน้อย หั้นแหละ คันแม่นมีเงิน
คันแม่นมีเงินน่ะ สิไปอัน
โดย
ไปตัดเอาไม้อยู่ซั่น เพราะว่าไม้น่ะก็บ่ได้ซื้อ
โดย
นั่นแหละจังว่าได้เฮือนหลังอัน
เออ
หลังใหญ่
ไม้บ่ได้ซื้อนั่นแหละ
คันแม่นซื้อเบิดทุกอย่าง
คันแม่นอยู่บ้านเฮานี่บ่
แม่นๆ แต่ว่าเราอัน เราซื้ออุปกรณ์นำหั้นเด้ เพราะว่าไม้มันหาง่าย
เพราะว่าเงินที่เพิ่นซอยมาก็บ่ได้หลวงหลายปานนั้นเนาะ
โดย
แม่น ปกตินี่เบิดหลายแล้วนะ
โอ้ย เบิดหลาย ถ้าแม่นได้ซื้อเบิดทุกอย่างนั่นนะ
แม่น
เพราะว่าไม้บางอย่างก็บ่ได้ซื้อ จักสิเฮ็ดแนวใดต่อแล้วเนาะ เฮามามื้อนี้ก็บ่ได้หยังมาให้
โดย
สิมาเอาหั่นตินะ สิมาเอาผู้เสื้อแดง แฮปปี้
ไป
มาได้พาลุงไหม
เอา
ไป คันสิเมือนะ
เอา
สิเมืออยู่เดี๋ยวนี้ เธอพร้อมหรือยัง บ่ต้องดัดแขว แขวมันเรียงอยู่แล้ว แขวมันเรียงงามอยู่แล้ว
ได้จักเดือนแล้วก่อนนี่นะ ผู้นี้นะ
ดำนาก่อนที่มันช่วยเขารู้
3 เดือนแล้ว
3 เดือน
เกิดก่อนเติน กลัว
เติน
เกือบ 4 เกือบ 5
3 เดือนปลาย
3 เดือนปลาย
ก็เบิดคักเบิดแหน่ แถมเป็นหนี้พี่น้องเอ้ย คนแปลกะเบิดคักเบิดแหน่ เงินที่ให้มานี่กะดีแต่ว่าเขาฮู้จักแนวเอา มาเขาก็เข้าไฟก่อนโลด
แม่นเลย
เพราะว่าสิบ่ได้ยืมไฟผู้อื่นแหน่ เวลาเจาะไม้นู่นนี่นั่นเนาะ
ถ้าบ่มีไฟมันก็ยากได้ ก็ลำบาก
แม่น ลำบากคือไฟกับน้ำเลย นั่น
ต่อไปกะและก็แม่นมีไฟแล้วมันก็สิสบายเนาะ ใส่ปั๊มน้ำ
แม่น
น้ำก๊อกเนาะ ขึ้นไปเอาน้อง ลูกกี้ เออ ใส่ปั๊มน้ำแล้วก็มันก็สิง่ายแหน่
ขี้ดื้อให้นี่
ก็บ่ต้องมานี่นะ
โดย
แบบว่า เขาก็ใช้เงินเป็นประโยชน์อยู่ เกิดประโยชน์อยู่เนาะ
แม่น
ก็บ่ได้ไปทางอื่น ก็ข้าวเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ คือไฟนี่แหละสำคัญเนาะ ข้าวก่อนก็
13,500
ก็ดี ได้ไฟมาแล้วก็ดีคือกัน ว่าขึ้นเฮือนเจ้าน่ะเข้าใจว่า เออ เขาแอ้มเรียบร้อย จั่งขึ้น มาว่ากึ่งปึ่งไปนอนในได้สูอ่ะ เอาอันนะ เอาออกไปเด้อ เดี๋ยวมันสิมาหายนี่
น้ำเอาไป เอาน้อง น้ำ เอาให้เอื้อย เอาให้เอื้อย
ตัวนี้
เออ เอาน้องไป เอาน้อง
เอาน้องไปลูกหลาน
อุ้มน้องไปหยอกกันลูก
อุ้มน้องไปซะก่อน
นม ไปแล้วแม่ขนมให้น้อง
จอมแสบ
จอมแสบจอมดื้อ
แสบแล้วเหี่ยวหวดลงมา
เปิ้นมานั่งกินข้าวอยู่
เออ ใครแต่บ่ถืก หักถืกนะ ทางล่างมันโผล่
เออ ก็โผล่มา เกิบเพิ่นก็หวด
ก็จักสิแนวใดต่อ ก็ยังดีที่แบบว่า มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมา โดย เฮาก็เลยได้มามื้อนี้นะ มาแบบเซอร์ไพรส์เลย บ่ได้บอกได้กล่าวมาก่อน คิดว่าเพิ่นฝากมาเท่าใด ยูกิ
ออกแล้วลูก
เด้อลูกหล่ะ
ตอบเพิ่นเด้อ
ตอนนี้
ลุกแม่ปีลุกทางบนเรา
อ้าวนางงาม อันนี้เป็นจังนอนอะนะบอก โอ๊ย
<laughs>
พี่น้องเบิ่งดู
เมื่อยแฮงบ่ลูก
นั่งดีๆ ติแน่
นั่งดีลูก
นี่บ่อัน
ถ้าได้ผู้ลูกมาทำพอดี
นี่
โหโหนมาว่ากันนะ
เออ
โหโหนเท่ากับปั้น
จอมแสบ
โอ้โหดีดี
มันก็เอาน้องไปอยู่เทิงเฮือน
ตัวนี้เราลงละ
เออ มันเงียบแล้วสร้างมันดอก
เงียบแล้ว
มันเงียบแล้วยังมัน
ກະດີໃຈຫັ້ນແຫຼະ ພໍຊິຕາຍກັນນ້ຳລາຍປອດມາຄືເພິ່ນວ່າເນາະ. ເຮົາກໍຊິເອົາເງິນໃຫ້ແລ້ວເຮົາກໍຊິເມືອມື້ນີ້ກະ.
ແມ່ນ.
ມີວຽກ
ທີ່ຈິງນະ ຄັນແມ່ນບໍ່ມີວຽກ ເຮົາຊິມາຫຼາຍຄົນກວ່ານີ້. ເພິ່ນຝາກມາໃຫ້ນະ 30,000 ຜູ້ເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຄົນເກົ່າຄົນເດີມ.
ຝາກມາຈັກໝື່ນເພິ່ນມື້ນະເຮີ້ຍ?
20,000 ເທົ່າໃດວະ?
28,000 ບໍ?
ຈຳບໍ່ໄດ້ ມັນເຫິງ.
ຈຳບໍ່ໄດ້.
31,000.
31,000 ເອີ.
ໂອ້ຍ.
ມັນເຫິງເດ້.
ແມ່ນ.
30,000 ບາດພີ່ນ້ອງ ກະດີໃຈ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄປຕໍ່ຈັ່ງໃດກ່ອນ ກະຄິດເອົາເອງເດີ ເຮົາກະອາດຊິບໍ່ວ່າງຊິມາຫາ.
ແມ່ນ ຍາມໄຮ່ຍາມນາແຫຼະ.
ເອີ ກະຄິດເອົາເອງວ່າຊິໄປເລີ່ມຈາກໂຕໃດກ່ອນ ເງິນ 30,000 ນີ້ ມັນຕິດໜີ້ໂຕໃດ ສັງກະສີ 500,000 ກະໄປຈ່າຍເຂົາສາກ່ອນນີ້ 1,000 ກະ 500,000 ແຫຼະ ກະໄປຈ່າຍເຂົາ.
ຄ່າຊ່າງກະ ຄ່າເລື່ອຍໄມ້ກະໄປໃຫ້ຈັກເຄິ່ງ.
ເອີ ກະໃຫ້ເຂົາໄປກ່ອນ ທີ່ເຫຼືອກະຊື້ນ້ຳມັນຫັ້ນແຫຼະ ກະວ່າຊິໄປເລື່ອຍເອົາໄມ້ມາແອ້ມກັນເນາະ.
ເຫຼືອກະລົດໄຖສາກ່ອນ.
ເງິນຕັ້ງ 30,000 ໃຊ້ໃຫ້ມັນເປັນປະໂຫຍດເດີໂຕນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ມັນແລ້ວໄດ້ບາດນີ້ນະ.
ໃຫ້ມັນແລ້ວໄດ້ບາດນີ້.
ໂດຍ.
ມັນບໍ່ຮູ້ຊິໄດ້ມາອີກໄດ໋ນີ້ນະ.
ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ມາອີກຕອນໃດ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນຊິຊ່ອຍມາອີກ ຫຼືວ່າແນວໃດກໍບໍ່ຮູ້.
ກະຍັງດີ ກໍຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຂອບຄຸນມາກໆ ນະຄັບຄຸນພີ່.
ຂອບຄຸນດີ
ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເຈົ້າ ທີ່ມາເພີ່ມເຕີມໃຫ້ແກ່ຄອບຄົວຜູ້ຂ້າ ໃຫ້ມີເພີ່ມເຕີມໃຫ້ໄດ້
ເຮັດຕໍ່
ຕໍ່ໄປເຈົ້າ ໃຫ້ທີ່ເປັນຜູ້ເຍືອງທາງໃຫ້ ຂໍໃຫ້ເພິ່ນມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ແລະ ມີອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ ໝັ້ນຍືນ.
ເຮົາກໍດີໃຈນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບວ່າ ບໍ່ ຄວາມຄິດເຮົານະ ຂອງວ່າເຂົາຂຶ້ນເຮືອນ ເຮົານະເຂົ້າໃຈວ່າເຂົາແອ້ມແລ້ວ ມາພັດກຶ່ງປຶງຢູ່ ປະຂຶ້ນຈັ່ງໃດ ແຖມພັດແປ້ນກໍວາງໄວ້ຊື່ໆນີ້ນະ ຍັງບໍ່ໄດ້ຕອກຕະປູຈັກແຜ່ນເລີຍ.
ນີ້ຊິໄດ້ໄປຊື້ຕະປູມາຕອກບໍ່ນີ້ນະ?
ໂດຍ ແມ່ນລະຈ້ະ.
ໂອ້
30,000 ບາດ ເຮັດຮອດຂັ້ນໃດກໍໂທໄປບອກແດ່ເດີ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງຊິໄດ້ຮູ້. ໄປເກັບເສື້ອຜ້າ ແຮັບປີ້.
ຊິເອົາເມືອນຳໄດ້ນີ້ນະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍຊິໄດ້ເມືອ ບາດນີ້ກໍຂອບຄຸນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີທາງກຸງເທບເດີ ເພິ່ນຝາກມາອີກລອບນີ້ກໍ 30,000 ລອບນັ້ນນະຄືຈັ່ງວ່າ 20,000
31,000.
ບໍ່ ກໍລວມ
รวมบ่
ก็รวมหลายคน
เออ เออ แม่น
ก็ 27,000 28,000 นั่นแหละ ตอนนั้นก็ได้ ก็ผู้เดียวเพิ่น ก็รวมแล้วก็ 50,000 กว่า เกือบ 60,000 นะ
น้องแฮปปี้เนาะ
หั้นแหละ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เมตตาครอบครัวลูกแปดเนาะ
<coughs>
ไปเริ่มบ่อนใดก็คิดเอาเอง เฮาบ่จักแนวสิบอกแล้ว แต่กี้ยังว่า เออ
มา ข้อยสิเอา
ยังว่าสิบอกได้ว่า เออ เฮ็ดอันนั้นอันนี้ก่อนเด้อ อันนี้ไฟเขาก็ได้เลยเด้ เหลือแต่ห้องน้ำนั่นแหละ ห้องน้ำก็เข้าป่าไปก่อน บ่ต้องอยากได้ดอกห้องน้ำนะ เข้าป่าพู้นแล้ว กับ ก็คือได้เงินมาแล้วเขาก็สิไปเลื่อยเอง ไม้นะ ไปตัดเอง มาแล้วก็มาเซาะแล้วก็แอ้มเอง กะจ้างผู้เพิ่นแอ้มเป็นหั้นแหละซอย หากเสาน่ะคักอยู่
ดูหัวนำกระเทยเฮ้ย หัวนำกระเทย กระเทยหยอกหัวอยู่หยามหยาม
ไม่เป็นตาซ่างเลยนะ
ป้าเฮาก็สิได้เมือนะ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบอกขอบใจเบิดทุกคนที่ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า จักยามใดแล้วสิได้มา
นี่ไง
เป็นตาซ่างเลย